วันนี้ความก็จะมารีวิวนะครับที่พักอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ใกล้นะครับไอ Art tree นะครับคาเฟ่นะครับซึ่งนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของคนที่จะมาเที่ยวเขาใหญ่โคราชนะครับ นี่นะครับมาดูที่พักของครูอาร์มนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ที่พักใกล้ๆนะครับ Art tree นะครับครับ อันนี้เป็นนะครับ บ้านพักนะครับคืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ นะครับดูข้างในนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเรานะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมมีปลั๊กไฟบนหัวนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำนะครับแอร์ เบอร์ห้าทีวีมีพัดลมนะครับ ห้องขนาดนี้นะครับผม นอนได้สามคนเลยนะครับสามคนนะครับ อันนี้รีวิวนะครับ นะครับบรรยากาศข้างนอกเนี่ยสวยนะครับ มองเห็นป่าทิวเขานะครับ การจัดสวนอะไรต่างๆสวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ นะครับ ที่พักนี้นะครับเนี่ย ชื่อว่าที่พัก บายเอ็น อะไร บายเอ็นโม เอออ่านเอานะครับผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> พอดีมาหาตอนกลางคืนก็มีสระน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศตัว บ้านพักต่างๆครับ สวยนะครับผม นะครับเป็นหลังหลังละพันเอ็ด ตัวใหญ่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าหลังละ กี่พันนะครับ ครับ บรรยากาศนี่ มองเห็นภูเขาสวยนะครับ ครับมีสระน้ำลงเล่นได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมแคปด้วยครับ จัดสวนสวยมากนะครับผม ช่วงนี้ก็คนมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงหน้าฝน ก็คนจะมาช่วงเสาร์อาทิตย์กันเยอะนะครับ นะครับทางนะครับไปที่ Art tree นะครับที่เป็นไอ เหมือนสวนสนุกนะครับสวนสนุกเหมือนอันนี้นะครับที่โคราชเขาใหญ่นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ อันนี้ บ้านหมอกภูผาเขาใหญ่อ่า นะครับ นะครับ บรรยากาศสวยมากครับเช้านี้นะครับ เขาก็จะ มีป้ายบอกครับหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ยี่สิบเจ็ดกิโลอันนี้ความไปมาแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำสันกำแพงครับยี่สิบกิโลเมื่อคืนขี่ผ่านมามองไม่เห็นนะครับมันพาอ้อมตาม จี พี เอส มานะครับจากชลบุรีนะครับความมาจากชลบุรี อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สี่สิบสามกิโลนะครับน้ำผุดธรรมชาตินี้ความไปแล้วนะครับยี่สิบหกกิโล อ่าคอสคาน่านี่สิบสองกิโลยังไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกัน นี่แถวนี้แหละครับวังน้ำเขียวครับสามสิบเก้ากิโลผ่านมาแล้วความผ่านมานะครับรอรอเป็นหน้าหน้าหนาวนะครับดอกไม้จะเยอะจะสวย วัดป่าภูหายหลงสิบเอ็ดกิโลอันนี้ก็ ยังไม่ได้ดูรีวิวว่ามีความสวยงามขนาดไหนแต่ก็น่าจะมีความสวยงามมากในที่หนึ่งนะครับผม นะครับจะ เก็บภาพไว้ นี่นะครับผม มาทำคลิปรีวิวเอาไว้ครับเวลาเพื่อนพ้องน้องพี่เข้ามาหาที่พักหาอะไรก็จะได้ติดต่อเข้ามานะครับ ง่ายๆนะครับ ผม โดยทางใน TikTok ก็มีแชร์กันเยอะนะครับ YouTube ก็ น่าจะมีบ้างนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอาร์มก็ มารีวิวนะครับสถานที่เป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักนะครับเพียงเท่านี้ครับนะครับสวัสดีครับผม